สวัสดีค่ะ พี่นินก็ถึงเมืองไทยเรียบร้อยแล้วนะคะโอ้ยมีความสุขมากๆเลย ที่ฮ่องกงนี่โอ้โหค่าครองชีพแพงมากเลยนะคะ ทานผัดผักหนึ่งจานนี่ประมาณ หกเจ็ดร้อย ร้านธรรมดาด้วยนะคะ ไม่ใช่ร้านในห้างเลย ก็เนี่ยเพิ่งบินกลับมาถึงหมาดๆเลยนะคะ ประมาณตีหนึ่งกว่าๆและแล้วก็มาอัดคลิปนะคะ ทุกครั้งที่พี่นินได้แบบ เออบินอยู่บนเครื่องบินเนาะแล้วมองออกไปข้างนอกใช่ไหมคะ เราเห็น เรารู้สึกหูท้องฟ้ามันกว้างใหญ่มากเลย แล้วเราก็อดชื่นชมพระเจ้าที่บอกว่าพระองค์เป็นผู้สร้างไม่ได้เนาะ หลายๆคนจะบอกว่าอุ้ยพี่นินแบบโลกเรามันบิ๊กแบงระเบิดใช่ป่ะคะ แต่เอาจริงเอาง่ายๆเนาะ สมมติว่าอยู่ดีเราไปบอกเพื่อนเราว่าเอ้ยเนี่ย เราเอาน้ำอัดลมมานะเขย่าเขย่าเขย่าแล้วก็เหล็กเข้าไปผสมผสม ปุ้งออกมาเป็น iPhone อะไรเงี้ย ถ้าเกิดเพื่อนเราเชื่อเนาะ การที่อยู่ดีระเบิดแล้วออกมาเป็นโลกที่โหมัน มันเหลือเชื่อกว่าอีกนะคะ ในระบบที่ซับซ้อนเนี่ย คือเหลือเชื่อมากๆ แล้วก็จริงๆแบบพี่นี่มาเจอเลคเชอร์ที่เคยโน้ตไว้ตอนเด็กๆเนาะ เขาบอกว่า เราอะรู้จักความเร็วที่สุดบนโลกนี้คือความเร็วแสงนะคะ ที่วิ่งด้วยความเร็ว แสนแปดหมื่นหกพัน ไมล์ต่อวินาที โอ้โห เป็นเด็กวิทย์ขึ้นมาเลยนะคะ เขาบอกว่าถ้าเรามีเครื่องบินสักลำที่วิ่งด้วยความเร็วแสงค่ะ เราจะใช้เวลาไปดวงจันทร์เนี่ยสองวินาทีนะคะ ไปดวงอาทิตย์แปดนาที สิ้นสุดจักรวาลสี่เดือน ทางช้างเผือก หนึ่งแสน ปี ไปอีกจักรวาลหนึ่ง หนึ่งจุดห้า ล้านปี และ ใช้ไอยานยนต์ที่เร็วเท่าแสงเนี่ยค่ะ อีก สี่พันห้าร้อย ล้านปี ก็ยังไม่สิ้นสุดของจักรวาลทั้งหมดทั้งมวลเลยนะคะ เวลาที่แบบ พี่นินได้ทบทวนถึงความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าแล้วมันมีความสุขมากๆเลยเนาะ มันทำให้เรารู้ว่าไม่ว่าเราจะเจออะไรก็ตามอะปัญหาเราเล็กไปเลยนะคะ แล้วก็วันนี้อยากทิ้งท้ายด้วยข้อพระคัมภีร์ อิสยาห์บทที่ สี่สิบห้า ข้อ สิบสอง ถ้าคนเขาไม่ทำจริงเขาไม่กล้าพูดเนาะ แต่ว่าพระเจ้าพูดว่าเราสร้างแผ่นดินโลกและเนรมิตมนุษย์บนนั้น เราเองมือของเราขึงฟ้าสวรรค์ และเราบัญชาบริวารทั้งสิ้นของมันนะคะ โอ้โห ภาษาอังกฤษก็เท่มากๆ I am the one who made the earth and create human beings to live there. But my power I stretch out the heaven. I control the sun, the moon, and the stars. ค่ะ และพระเจ้าที่ยิ่งใหญ่นี่แหละเป็นพระเจ้าที่บอกเราทุกวันเลยนะคะ ว่าพระองค์รักเรามากๆเลยอะค่ะ ขอให้ทุกคนได้มีโอกาสสัมผัสจริงๆเนาะ แค่เราหลับตานะคะ แล้วก็ลองพูดว่า พระเจ้าที่สร้างโลกเนี้ย ถ้าพระองค์มีจริง ขอพระองค์ทำให้ลูกรู้ว่าพระองค์มีจริง อธิษฐานในนามพระเยซูอาเมน แบบง่ายๆอะไรก็ได้ แล้วมีความเชื่อนะคะ พี่นินก็ขอให้ทุกคนได้มีโอกาสรู้จักพระเจ้าองค์นี้ค่ะ เท่ที่สุดเลย ขอบคุณค่ะ ขอบคุณพระเจ้านะคะ